มีโคมลอยด้วย ปึ๊บ นู่นไงโคมลอย ไม่รู้ตกลงไหนก็ไหม้ตรงนั้นน่ะ ถ้ามันไม่ดับก่อนนะ บรรยากาศข้างล่างครับ โอ้โห ตอนนี้อากาศเย็นมากครับ เย็นเจี๊ยบเลยก็ว่าได้ครับข้างบน ใครจะขึ้นมาช่วงนี้ครับ โอ้โห บรรยากาศได้มากเลยครับ ใครขึ้นมาช่วงนี้นะ ที่ภูทับเบิกนะครับ อากาศเย็นมากครับ โอ้โห มีจุดพลุด้วยข้างล่าง โอ้โห เอาอีกสิ อีกสักดอกสิ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปที่โน่นกันนะครับผม ผาหัวสิง เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงผาหัวสิงนะครับ พรุ่งนี้เช้า ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่า ถ้าหนาวขนาดนี้นะ เพราะว่ามันหนาวมากเลย ฝั่งโน้นก็มีจุดพลุเป็นระยะระยะนะครับ ข้างล่างก็จุดพลุเป็นระยะ ข้างบนก็จุดพลุเป็นระยะ
โหยลม
อากาศเย็นจริงๆ ชั่วโมงนี้ไม่อยากเดินไปไหนครับ หนาว